สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีป่าลุง
โธ่ ลูกชายกกข่อย ส่วยข้าวพี่น้องเอ้ย ฮู้จักได้พี่น้องเอ้ย ฮู้จักเวียกได้ ส่วยข้าวแล้วเอาไข่มาทอดเด้อลูกเด้อ ข้าวหุงวานนี่ยังบ่
ยัง ผักหลาย
ผู้ห้อยไว้คือเก่า <coughs> อันนี้ก็เอาไว้นะฮะแล้ว อัดบาดนี้ เอาล้าง ล้างลูกล้าง ล้างแล้วทอดไข่สู่น้องกิน มื้อนี้วันจันทร์ไปโรงเรียนมื้อนี้ เออ ล้างคาหั่นแหละ เอาผัดเอาโอใส่อาหาร เอาออกติลูก เอาใส่สไลด์นะแม่นะ
ใส่บ่
ใส่ มัน ใส่สไลด์ เอาใส่อันพองนั่น เออ ตกลงมันล้างเป็นอยู่บ่วะ หึ มีเบิ่งกือบ่เนี่ย หึ นี่ตายแล้ว <coughs> มื้อนี้ให้ลูกชายกกขึ้นครัวพี่น้อง ซอยแม่เบิ่งดู มาลูบถ้วยบาดนี้ ลูบถ้วยจั่งเทน้ำใน ลูบถ้วยแล้วไปปะไว้กระโตก เทน้ำถิ่ม แล้วก็ลูบกระซ้ำ แล้วก็ล้างกระซ้ำ แล้วตักน้ำใส่ซ้ำ แล้วเอาถ้วยลงมาโตน เพราะว่าซานเฮาแคมทางเด้พี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเปื้อนได้ ส่ำเดิ่นปกติเนาะ ปกติซาน หรือว่าขี้สีกหั้นแหละพี่น้อง มันสิเปื้อนเหม็นเน่าพี่น้องเอ้ย อันนี้เฒ่าแม่เพิ่นเฮ็ดสะอาดได้ คันเฮาเฮ็ดสกปรกเพิ่นเว้าโลด เวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหยังคือกัน คันเฮาสิเฮ็ดนี่เนาะ ลาวอยากเฮ็ด อ้าว ไปให้ลาวเฮ็ด เพิ่นอยากเฮ็ดหยังอยากไปไสให้เพิ่นไป <coughs> ให้เพิ่นเฮ็ดพี่น้อง บ่ขัดใจเพิ่น เว้าหลายคันคอ <coughs> มื้อนี้ลูกชายสิทอดไข่สู่กินพี่น้องเอ้ย หม้อหยังนี่หำ
หม้อกระปู
กบตัวเดียวนี่ นี่กระท่อมน้อยแสนหรูพี่น้องเอ้ย ป้าผู้ลูกชายกำลังพับเครื่อง บางน้องไปเมี้ยนเลยเด้ผู้ นอนเรียบร้อย
เบิ่งกินอะ
สิเป็นหมากอีกแล้วพี่น้อง ใบหล่นเบิดนะ หึ นกเอี้ยงพี่น้อง นกเอี้ยง ผู้อยู่เทิงผู้พี่น้องผู้ ใช่แหละ เบิ่ง ช่วยเขาล้างถ้วยเฮ็ดอยู่ให้กินพี่น้องเอ้ย ให้น้องกินไปโรงเรียน เอาลงมาเมียนลูก แล้วเอาไข่มาตอก ทอด อ่ะเก็บเมียนเก็บเมียน <coughs> งุ้มงับมาพี่น้อง เพื่อนแคมทางพี่น้องเอ้ย การบ่เอาถ้วยไว้ได้เนี่ยแล้วมีแต่ขี้ฝุ่น แคมทางกับหมวกพริกเกลือเขาก็เก็บบ่ค่อยได้ดีไปได้นะพี่น้องที่จริงกระปุกก็หลายอยู่ <laughs> งุ้มเมียนกระโตกนะงุ้มเมียนไป เออเอาไข่มาตอก เอาผักหอมมาซอยใส่มันได้ลูกผักหอมบัวในตู้นะ ยัง เอาต่ำๆลูกมันสิจวกถิ่ม ยื้อเอ้ย เจียวไข่ในใส่ถุงผักหอมนะ
ไปเอาออกมา
เธอ
ยังมึงถามกูยังก่อนเด่น
ซอยบ่ต้องซอยใหญ่ เอาใหญ่ก็ใหญ่ซะนะ ใส่ผักมันจังแซ่บจังหอม ใส่หม้อเขาเด้
อยู่ใน
โอ้ยอยากกินน่องงัวน่องควายเด้ ปากอันกินยาหลายแล้วตายแล้วขึ้นไปอยากนั่นอยากนี่ ตำกระเทียมใส่หิมหนึ่ง ปกติสิบ่ใส่แหละพี่น้องหาเด้กระเทียมในขันนะ
ใช่
เด้มีอยู่ โอ้ยทรงผมนะ ปกหน้าปึกสึกปึกสึกอยู่ เอาบ่วงขวดออก กินทางกาบเลยบ่พี่น้องจังแซ่บ ผู้มองว่างคันผู้ ผู้เอาไปตั้งไว้ผู้บานโคกกัน ยังบ่ได้พับปากมัน หยุด น้ำตาลน้อยๆ อย่าใส่หลายเด้อ
มันมีหมดแต่น้ำตาล
กินแหม่มันโหลดหมดเลย กินพอมันโหลดบ่ กินพ่อนางเลยคุณมด โอเค เออ ขาล่นบาดเนี่ย ค่อยๆ ขึ้นไปทอดได้บาดเนี่ย เตรียมแซ่บพี่น้องเอ้ย กำลังทอดพี่น้อง โอ้ หยุดลูก หยุด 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 ใส่น้ำมันหลายเท่าไหร่ 1,000 เอาจองกินให้มันทั่วหม้อลูก ให้น้ำมันทั่วหม้อ น้ำอยู่ในจอง เอ้า หม้อกระทะสิไหม้เลย กวดลงลูก ทั้งเครื่องนะ เออ เออ
คือสิแล้วล่ะ ข้าวเช้ากินคนนี่แล้วผมฮอดเที่ยงผมเด้อ
ปิดแล้วแม่ จิกมันออก จิกให้มันเงี่ยงขางไปขางนั่นขางนี่นะ ให้มันออกแต่ทางในไข่นะลูก เออ เงี่ยง เงี่ยงให้มันลงขางนั่นขางนี่นะ ไข่ ยังเฮ็ดกินบ่ค่อยเป็นดอกพี่น้องเอ้ย แต่ก็พอได้กิน พอได้ เวลาแม่บ่ว่าง พ่อบ่ว่าง แม่ใหญ่บ่ว่างก็เฮ็ดกินเองเป็น โอ้ หน้าตาเป็นตาแซ่บแท้นี่ ไปล้างเอาถ้วยนะลูกมาใส่ ปะไว้นี่ละ โถ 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 เป็นตาแซ่บนะนี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินสู่น้องกิน ปิ้น ปิ้น ปิ้นให้มันสุก หอมอีหลี เออ ปิ้นให้มันสุกก็กินได้บาด
ยังบ่ทันสุกคักครับ
ไข่บ่สุก เพิ่นบ่ได้กินได้ หอมเด้ <laughs> หน้าตาไข่ งามสิเฮ็ดอยู่บ่พริกน้ำปลา
มันบ่มีพริกดิบ
พริกหาวก็ได้
มันบ่แซ่บ
เอาออกมาแต่หม้อน่ะ เออ แล้วก็อัดหม้อไว้ ยังหลายบ่
เออ
โอ้ย กินบ่เบิดดอกหั่น
กินสองคน
เออ กินกับน้อง เพิ่นหุงเองได้พี่น้อง ข้าวก็ได้ วานน่ะก็หุงเอง แล้วก็ทอดไข่กินแลง แล้วก็โตมันยังเหลือนี่พี่น้อง เพิ่นมาทอดไข่กินอีก มันจะอยู่ท้องอยู่บ่ หึ
บ่อยู่นะ
<laughs> เคยกินข้าวเหนียวพี่น้อง บ่ได้แล้วนะพี่น้อง เคยกินข้าวเหนียวแล้วมากินข้าวเจ้านะ กินบ่ค่อยแล้ว มันบ่อยู่ท้องเด้ มันบกไวว่าซั่นซะ แต่ว่า <coughs> กินข้าวเจ้าน่ะดีอยู่ได้ แต่ว่าทางซุมเฮามันมีแต่ใส่แต่ข้าวเหนียวหั้นนะ ข้าวเจ้านั่นโดนๆ จั่งได้กินทีหนึ่ง ซื้อมาไว้เทื่อละ 5 โล พี่น้องเอ้ย ตักเบิดแล้วลูก บักหำก็เอาพริกหาวมาใส่มันจั่งแซ่บ หรือสิกินแต่ไข่บ่ บ่ใส่พริกน้ำปลาบ่ อย่าเฮ็ดตะกันนะน่ะ โอ้ย
ใส่บ่
อ่ะ พี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องเด้อ บ่ได้เบิ่งเขากินเด้อ อ่ะ สิกินแต่ไข่ก็กินโลด ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ พี่ป้าน้าอาเอ้ย โอ้ อาหารเช้าลูกชายข่อยมื้อนี้ เอาไปแช่ปะลูกหม้อนะ แช่ไว้ก่อน เออ มันสิพัดบ่ออก เฒ่าแม่ก็ออกนาหาเจ๊ดำแต่เช้าพุ้นพี่น้อง ยังบ่เข้ามา พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ สบายดี อ่ะ สบายดีป้าลุงด้วยล่ะ
สบายดีป้าลุง
โธ่ มัดผมงามตอนนี้